โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ เราจะมากินทุเรียนโชว์นะคะ กับผู้บ่าวนะคะ เรามาปิกนิกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็มากินข้างนอกบ้าน เรามีอะไรบ้าง เราก็มีอาหารเช้าเที่ยงได้นะคะ กับบรรยากาศวันนี้ลมพัดสบายๆนะคะ แล้วก็เป็นเย็นๆวันนี้มีฝนด้วยนะคะก่อนที่เราจะมาฝนก็ตกนิดนึง แต่ว่าเราก็อยากมาใช่ไหม ก็เลย วันหยุดด้วย เราก็มี ที่เห็นนะคะ มาโชว์ผลไม้นะคะ แล้วก็มากินให้ดูด้วย ได้ทุเรียนมาหนึ่งกล่อง จะมากินทุเรียน ซื้อมาตั้งแต่ เมื่อวานนี้ค่ะ เป็นน้ำนิดนึง น้ำซึมนิดนึง ไม่เป็นไร อร่อยค่ะ มากินทุเรียนโชว์ค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย เปล่ามันก็แฟน ผู้บ่าวผู้สาว โรเซอร์ ลมมันแรงค่ะ แต่มันไม่หนาวนะคะ แต่มันก็ เย็นๆนะคะ แต่โชคดีหน่อยมันมีแดดมาพอดี อร่อยค่ะ ทุเรียนอร่อย แต่มันอยากเป็นน้ำๆหน่อย กินถูกน้ำยังไงไม่รู้ แต่โอเคอยู่ ก็ยังมีความหวาน แต่มันก็ยังมีน้ำ ไม่ถึงกับ กินเข้าไปแบบเลยนะคะ แต่แม่น้ำมันเป็น เดี๋ยวค่ะ สตรอเบอรี่ ใกล้จะหมดหน้ามันแล้ว รีบซื้อมากิน เพราะมันจะเริ่มแข็งๆรสชาติมันก็ เดี๋ยวให้แฟนอันนั้นก่อน อ่ะมาชู เนี่ยค่ะ กินผสมกันได้อยู่นะ สตรอเบอรี่มันจะออกเปรี้ยวๆมีความเป็น เปรี้ยวๆหวานๆนะคะเขาเอิ้น แต่ไม่ได้เปรี้ยวมาก สีมันก็จะสวย กินทั้งทุเรียนกับสตรอเบอรี่เราก็กิน อันนี้ก็อร่อยเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เฮ้ย มาชู ได้รู้ ได้เห็นแล้วนะ
Nei.
<laughs> ว่าชิกู
Jeg klarer sjøl, da.
ทำเอง อันนี้อยากจะบริการอยู่หนูก็
Jeg vet sånn
มีกระดาษอยู่นะคะ กินทุเรียนต่อค่ะ เนี่ยเดี๋ยวทำให้เขาดูว่าทำยังไง นี่ ห่อเหมือนเมื่อกี้ เชิบ ก็ วาชกู เสนอทำ <laughs> เอากิน เขาเรียกกินอะไรอ่ะ บ้านเรารังผึ้งรังผึ้งค่ะ รังขนมรังผึ้งเนาะ บ้านเราเขาก็จะใช้ทาแบบ อันไหนอ่ะทาแบบไหนกินนะบ้านเรา อะไรเนาะ ทาแบบไหนกิน กินทุเรียนก่อนเนาะ ลมพัดแรง ไม่มีมังคุดเราก็ใช้เนี่ยค่ะ กินตัดทุเรียนเอาเนาะ อร่อยอร่อยเลยหวานอันนี้ก็กินชิมให้ดูละ ผลไม้รวม กินแล้วไปเขย่าในท้องเอาเนาะ <laughs> ให้มันรวมๆกัน อร่อย ว้าวแจ๋ กินทุเรียนค่ะกินทุเรียน กินทุเรียนท่ามกลางบรรยากาศท้องไร่ท้องนา อันนี้อร่อย ข้างในนี่อร่อย <laughs> พอเห็นไทยรัฐแล้วเขาก็ยิ้มคนเดินไปเดินมา เนี่ยค่ะ ก็มานั่งกินทุเรียนให้ดู แต่ถ้าเราจะกินอันนี้เอากินอันนี้ให้หมดก่อนเนาะ ยังไม่หมดอีกทุเรียน อันนี้ก็อร่อย ต้องมานั่งกินผลไม้แล้วก็ เว้าลาวได้จักหน่อยเนาะค่ะ ต้องมานั่งกินผลไม้แล้วก็อาหาร นอกบ้านให้เบิ่งซื่อเด้อค่ะ จะเห็นชีวิตเนาะ ชีวิตของไทยรัฐ วันที่บ่ได้เฮ็ดงาน วันที่ไม่ได้ทำงาน ก็จะอยู่กับผัว ลูกเขาโตแล้วเขาก็มีชีวิตของเขาอะค่ะ ขนาดเขาเพิ่ง 16 ปีเนาะ แต่เขาก็ไม่ไปกับเราแล้ว ไม่ไปไหนกับไทยรัฐแล้ว นอกจากไปซื้อของ ของที่เขาอะ ก็ต้องมีเราไปซื้อด้วย เพราะว่ามันอาจจะมีราคาที่แพงหน่อยอะไรแบบนี้ เราไปจ่ายตังค์อะไรแบบนี้ ถ้าของชิ้นนั้นนะคะ โอ๊ย ประมาณนี้ค่ะ ปกติเขาก็ไม่ไปไหนด้วย นอกจากซื้อของที่จำเป็นที่เขาชอบ เสื้อผ้าเขาก็ไปซื้อเอง ให้งบประมาณเขา เขาก็ไปซื้อเองค่ะ ถ้าเขาจะเปลี่ยนอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็มีงบประมาณเนาะ ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดเวลา เขาต้องได้รับอนุญาต แล้วก็พูดให้กันเล่ากันฟังเนาะ มากินอาหารแล้วก็มากินผลไม้ด้วย เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ ไทยรัฐจะไป บ๊ายบาย บ๊ายบายอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมันจะยาว คุยไปคุยมามันจะยาว ไทยรัฐกลัวไม่มีใครดู ไทยรัฐอยากให้ทุกคนดูอะ